สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทดสอบเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่า HD Player นะครับหรือ ชื่อที่เขาเรียกโดยทั่วๆไปก็คือ Media Player นะครับเครื่องเล่น Media Player ก็คือเครื่องเล่นเครื่องอ่านไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไฟล์ภาพยนตร์ หรือไฟล์ภาพหรือไฟล์เพลงต่างๆ ก็สามารถอ่านได้นะครับ แต่เราจะต้องมีไฟล์ต่างๆ มาเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับ มาเก็บไว้ใน external hard disk นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็มีอย่างครบครันนะครับ HDMI Optical แล้วก็ Coaxial แล้วก็ เอ วี แล้วก็ Component นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สำหรับเสียบ external hard disk นะครับสำหรับ hard disk พกพาแบบนี้แหละครับ ก็ต่อสาย ยู เอส บี แล้วก็เสียบเข้าเครื่องอ่านไฟล์ แล้วก็ให้เครื่องนี้ทำการอ่านไฟล์ได้เลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ผมทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ผมทำการเปิดเครื่องนะครับบูตขึ้นมาแล้วนะครับ Egret นะครับ ตัวนี้ Egret R สองศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ Media Player ยี่ห้อ Egret รุ่น อาร์ สองศูนย์ศูนย์ นะครับ มีรีโมทมาปกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเมนู เป็นเมนูต่างๆแบบนี้นะครับ ตัวแรกก็เป็นไฟล์ภาพยนตร์ ตัวที่สองก็เป็นเพลง ตัวที่สามก็เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ก็มีเมนูหลากหลายการตั้งค่านะครับ แต่เราจะ ชมไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับ อ่า ก็กดเข้าไปที่คำว่าภาพยนตร์นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้เลื่อนมาที่คำว่า ยู เอส บี นะครับ เมื่อเลื่อนมาที่คำว่า ยู เอส บี ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ อ่า ก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาภาพยนตร์ที่เราจะเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูสักหนึ่งเรื่องนะครับ อ่า อย่างเช่นเนี่ยหนังเรื่องอะไรครับฮักแพงนะครับ อย่างเช่นหนังเรื่องฮักแพงเนี่ยเราก็กดโอเคเข้าไปเลยครับ อ่า ก็กดโอเคเข้าไปแล้วมันก็จะเล่นนะครับ อ่า นี่ครับมาแล้ว นี่ครับก็เล่นภาพยนตร์เรื่องฮักแพงนะครับ นี่ครับก็เล่นแล้วนะครับ นี่คือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ยี่ห้อ Egret รุ่น อาร์ สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เสียบ external hard disk นะครับ เสียบ hard disk ภายนอกชมนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าจะต้องมีไฟล์ภาพยนตร์มาก่อนนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ Egret R สองศูนย์ศูนย์ ครับ เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ HD Player หรือ Media Player อ่านไฟล์ได้ดีทีเดียวครับ
ไปไป ไป
ก็อ่านไฟล์ได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า HD Player ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลดราคาพิเศษนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอ่าปิดก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ วันนี้ลดให้ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ